นิทานสองภาษาเรื่อง หมีกับนักเดินทาง The Bear and the Travelers. Two men were traveling together when one of them saw a bear suddenly charging towards them. ชายสองคนกำลังเดินทางไปด้วยกัน ทันใดนั้น คนหนึ่งเห็นหมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งตรงเข้ามาที่เขาทั้งสอง Without warning his friend, he quickly climbed into the tree and hid himself in the branches. เขารีบปีนขึ้นต้นไม้ไปอย่างรวดเร็ว และซ่อนตัวอยู่ระหว่างกิ่งไม้ โดยไม่ได้บอกกับเพื่อน The other, realizing the danger too late, fell flat on the ground and pretended to be dead as well as he could. อีกคนหนึ่งนั้นกว่าจะรู้ถึงอันตรายก็สายเสียแล้ว จึงล้มตัวลงนอนราบกับพื้น แกล้งทำเป็นตายอย่างสุดความสามารถ The bear came up and prodded him with his nose, snuffing him all over. หมีเข้ามาใกล้และใช้จมูกดุนที่ตัวของเขาดมไปทั่วๆ The man held his breath, and soon the bear ambled away, for it said that they will not touch a dead body. ชายผู้นั้นนอนกลั้นหายใจนิ่ง ในไม่ช้าหมีก็เดินอุ้ยอ้ายออกไป เพราะมีคำที่กล่าวกันว่าหมีจะไม่แตะต้องคนตาย When the other man was quite sure that the animal had gone, he climbed down from the tree and walking over to his friend, asked him, "Tell me, what did the bear whisper in your ear, my friend?" เมื่อชายคนหนึ่งแน่ใจว่าหมีได้จากไปแล้ว เขาจึงไต่ลงมาจากต้นไม้ และเดินลงไปหาเพื่อนถามว่า บอกข้ามาหน่อยสิ หมีกระซิบบอกอะไรที่หูของท่านเพื่อนรัก Well, he gave me this advice: Never travel with a friend who deserts you at the approach of danger. ได้สิ หมีได้ให้คำแนะนำกับข้าว่า อย่าได้ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนผู้ซึ่งละทิ้งเราไปในยามที่มีอันตรายเข้ามาใกล้ Moral of the story: Misfortune tests the sincerity of friends. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เคราะห์กรรมเป็นเครื่องทดลองน้ำใจอันแท้จริงของเพื่อนฝูง Vocabulary คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ Travel travel เดินทาง Warning warning การเตือน Branch branch กิ่งไม้ Realize realize รู้ตัว Pretend pretend แกล้ง Whisper whisper กระซิบ Advice advice คำแนะนำ Desert desert ในที่นี้แปลว่า ละทิ้ง